<laughs> เดี๋ยวข้า จะปลอมตัวเป็นทีวี ไปหลอกให้มันดูแล้วก็จะจัดการซะเลย เดี๋ยวแกะอันนี้ด้วยครับ นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์เอเลี่ยน วอริโอแกะเลย
แต่มัน
ทึนทึน
เดิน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 
ทึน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 พอ อุ้ยดูดิ มีอาวุธด้วยเพื่อนๆว้าวนี่ซื้อมาจากร้านใครเนี่ย
ไปเลยสิ
ร้านเราเจกอีกแล้วเหรอโอ้โหร้านเราเจกนี่ของเยอะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่ร้านเราเจกครับว่าร้านเราเจกมีของเล่นอะไรอีกบ้าง นะเดี๋ยวเราไปรีวิวที่ร้านเลยไหม เออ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 
ไม่ เชื่อ
ฉันจะบีบคอเจ้าเอเลี่ยนให้ตายไปเลยเฮ้ย มันเปิดหน้ากากได้ด้วยเพื่อนๆไหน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 ดูมันเป็นตัวอะไรอะ นี่เห็นไหมมันมีหน้าตาเอเลี่ยนอยู่ข้างใน
ฉันไม่กลัวค่ะ
ฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีมือที่ยาวมาก
ฉันก็ไม่กลัวฉันมีตัวอยู่ข้างใน
มาเลยงั้นมาสู้กันเลยเชื่อโอ้
เพื่อ
โอ้ยโดนมีดครับ ไม่เป็นไร
เพื่อ
โอ้ตีลังกา
เพื่อเพื่อเพื่อ
เอาอึใส่หน้าป
เพื่อ เพื่อเพื่อู
ดโอ้
ทำลายชักโครกเพื่อ
โอ้ยชักโครกแตกไปแล้วครับเออ ตายไปแล้วครับหนึ่งตัว ได้ งั้นข้าจะตามเพื่อนข้ามา นี่ มีหัวเอเลี่ยนแต่ฉันมีหัวลูกกระตานะ
ฉันก็มีเหมือนกัน
เหรอมีอะไรล่ะ
ดู
ลูกกระตายักษ์ของฉัน ไปจัดการเลย
เกลือ
โอ้
เกลือ
ย
ว่าฉันตัวอะไรก็สิเกลือเกลือ
เตะ ตี ตี
ไม่เป็นไร
เฮ้ย มันเปิดหน้ากากมาอีกแล้วหรือว่ามันจะเป็น เอเลี่ยนพิฆาตดูดาบมันดิโอ้ยเชี่ย
เกลือ เกลือ
ไซเรนเฮดถูกจัดการไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยฉันตายดีกว่าเจอตัวที่หัวโตดู นี่ฉันเพิ่งไปกินคนมา ดูเลือดที่ปากฉันสิ <laughs> ฉันไปกินคนมาเมื่อกี้นี้
ตัวตัว ทำลายก็ร่างกายฉันสิทำลายร่างกายฉันสิฉันฉันมีมีปอกป้องกันอยู่นะ
มาเลย ไหนไปติเฮ้ย มันไม่เป็นอะไรเลยฉันจะกินให้หมดไปเลยเงียบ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 
เกลือ เกลือ
เออเออ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉัน้มีหน้ากากอยู่ข้างใน
โอ โหตอนนี้ครับตายไปแล้วครับสามตัวครับ
ไม่กลัวฉันฉันทำลายได้เพราะฉันมีปกป้องกันอยู่ตัวฉันอยู่ข้างใน
อืม โอ้ได้ <laughs> เดี๋ยวข้า จะปลอมตัวเป็นทีวี ไปหลอกให้มันดูแล้วก็จะจัดการซะเลย
นายตัวเล็กตัวกระตี้เดียวจะสู้ได้ไง
นี่คือทีวีช่องสามมาดูโอ้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้
เคว้ง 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 เคว้ง
ย เจ้าเปามันรู้ตัวก่อนครับโดนฟัน
เคว้ง เคว้งเคว้งเคว้ง
ตายไปอีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย
นี่งั้นฉันต้องเอาตัวหัวหน้ามาแล้ว โอ้โอ้ข้าจะส่งเสียงดังให้ชุดเกราะระเบิดไปเลยโอ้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 
ชุดเกราะของฉันรถ
เฮ้ยส่งเสียงดังว้า
ชุดเกราะของฉันมันติดกาวแล้วมันก็แห้งมาแล้ว
ระเบิดได้ไหม
มันติดกาวกับตัว
ตะโกนใส่อีกทีนึง โอ้ยฉันตะโกนให้เสียงดังโอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นอะไรเลยอะฉันจะย่องเข้าไปข้างหลัง
เร่ง
โอ้โหยังไม่ทันย่องเลยโอ้โหโดนฟันอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยได้แล้วอันฉันต้องเพิ่มพลังด้วยขนมสวีทบับเบิ้ล
ฉันพลังด้วย
โว้ โอ้
ฉันกินด้วยฉันกินด้วย
ฉันมีพลังแล้ว เจ้าสู้ไม่ได้หรอก
เจ้าสู้ไม่ได้หรอกฉันกินเหมือนกัน
ไปจัดการเลยโย
ฉันกินสนิทแล้วว่า
หุย แย่แล้วครับตอนนี้ โอ้ยหุ่นยนต์เอเลี่ยนก็กินสวีทบับเบิ้ลกล่องที่หนึ่งไปครับแล้วก็กินอีกกล่องหนึ่งโอ้ยกินสองกล่องเลย
น้อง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 
โอ้ยยมยมโอ้ แย่แล้วครับตอนนี้หุ่นยนต์ครับดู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 โอ้ย พลังเพิ่มฟู โหตอนนี้ครับสองตัวอัปเกรดด้วยการกินขนมเข้าไป ได้เลยลุยลุยชุบตะลุมบอลจุกจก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 
เกลือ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 
จุกจุกจุกปุ่ม โอ้ยฉันสู้ไม่ได้ฉันกินแค่อันเดียวเองยอมแพ้ดีกว่า เออวันนี้เป็นไงครับรีวิวหุ่นยนต์สนุกไหมครับ
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยเนาะแล้วเราจะมารีวิวกันใหม่โอเคไหม โอเคไหมเจ้าเปา bye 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 เพื่อนๆด้วย bye bye